เอาแดกได้แล้ว ข้าวบ่แดกบัดยามกลางคืนก็แดกบ่เข้าเฮ้ยกูนาย
ถึงแม้นพี่นี้จะขี้เมาถึงพี่กินเหล้าจนเมาไม้ไม่เคยคิดร้ายกับน้องสักหน่อย
เฮ้ยซะบ่ตายแทนบ้านเขาแน่เนาะกูสิได้หาผัวใหม่นี่จังแม่นกูเบื่อกูนายเปิด
มาแต่งตัวงามเทนอสิไปใส่ที่รัก
ไปใส่กะยานะยายแล้วขาบ่ได้ติดกัน
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิด ที่ผัวหลงเดินทางผิด
อย่ามาโยง ยายแล้วบ่มีเวลามาปัญญาอ่อนนำมึงดอก
โอ้ได้ยังมากินเนี่ยที่รัก สุดยอดเลยไปตลาดมาติ กลางมุงคอยเมียคนงามตีสองตีสามคนงามก็ไม่มา
คือบ่ร้องตั้งแต่เช้าคุณเพลงนี่นั่นไปไปไปสันเทา มาเข้ามา